สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ สาวติ๊กมือนี้จะพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกเพิ่งซื้อมาสดๆเลยจ้ะขออนุญาตเอาไว้ในถุงเด้อลมแห้งแห้งบ้านสาวติ๊กมือนี่ย่านเส้นข้าวปุ้นเฮามันแห้งจ้ะนี่น้ำปลาแดกชุดละห้าสิบบาทจะได้ข้าวปุ้นได้ผัก อันนี้ค่ะสาวติ๊กสาวติ๊กจามเอาเด้อจ้ะพริกพริกดิบ จามไฟมีเครื่อง ผงชูรสน้ำตาลพริกพริกขั่ว ผักสาวติ๊กเก็บเพิ่มเติมจะมีผักแป้น กระถิน มาสาวติ๊กจะพาพี่น้องปรุงจ้ะก่อนอื่นกะเราก็ เอาข้าวปุ้น จักสองจับ นี่ เมนูนี้ยั่วน้องอิ๋ว น้องอิ๋วกับน้องฟิล์มมักขนาดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก เครื่องปรุง แกะก่อนแกะก่อน อ่ะกล้องหมุนตามกล้องหมุนตาม สติ๊กจะบ่ใส่เข้าบักเผ็ดขั่วหลายเด้อจ้ะเพราะสติ๊กสิกับ กับพริกสด พริกจี่โอ้ย กับพริกจี่เอา ผงชูรส น้ำตาล ตามด้วยนี่ปลาแดกแซ่บๆเขย่าเขย่า เปิดปลาแดกแป๊บ พูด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  ราดเลยจ้ะบัดนี้ ราดให้ฉ่ำๆไปเลย นี่จ้ะ ขั้นตอนการปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกร้านนี้ น้ำปลาแดกนัวนัวหอมหอมจ้ะ นี่จ้าเป็นอันว่าเรียบร้อย มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันจ้าบัดนี้ มาจ้ะพี่น้องกินกับน้องอันดาจ้ามือนี้
สวัสดีจ้า
น้องอันดา ไป เข้าค่ายซ้อมดนตรีสามวัน เพิ่งกลับมาเย็นวานนี่จ้ะ ข้าวปุ้นกับพริกจีนะน่ากินมาก มาลุย กินอย่างก่อนดีพัก
นี่
กินทุกอย่าง ผักแป้น
เอามาแต่ไส
หืม
เอามาแต่ไส
อ่าที่เราปลูกไว้เห็นดีตั้งหลาย
บ่ <laughs> เขาปลูกไว้บ่
มามาเนาะ ลองไม้มือเลย คนไม้ที่ซื้อแต่นานแหละมาลองใส่เบิ่งเพราะว่าลมแหงจะย่านเสียงลมเข้าเข้าเข้ากล้องเฮาก็เลยหาไม้มาใส่
ได้ยินเสียงยำเหรอวะ
ไม่หรอก อืม ก็ถิ่นสาวติ๊กมักกินไปแกะไป มันได้อรรถรสในการกิน
ถ้ามาสตอเม็ดใหญ่ล่ะ กินเบิดฟักเลย
แต่ตัวแม่กับบ่มักแกะเปลือกไง อืม นะเส้นสดๆเลย
น่าสดยังเย็นแล้วบ่ มันเย็นแล้วนี่
อืม
เอาไปแช่ตู้เย็นมา
ทั้งๆที่เพิ่ง มา จากร้านฮ้อนๆเลย
น้ำก็บ่ต้องแช่ตู้บ่ต้องซื้อน้ำแข็ง
<laughs> เย็น
เย็นเองในกระติกก็ยังเย็น
บ่าวเคนไปนาด้วยจ้ะ ไปตัดไม้มาทำแคร่
วัดไว้ วัดไว้เหรอแม่เนี่ย
วัดไว้เหรอ ทำแคร่หรือทำเตียงนั่ง
ย่างมาขอดินสอนำดาอยู่อะ ดินสอแหนบนะ
ถั่วบ้านเราเพิ่นมาขายมาสิบบาทกรอบกรอบ หวานหวาน
มีแต่ผักหวานจน
ถั่วหนาแรง เม็ดที่สอง
ไม่ฮาวแคน
หืม
ไม่ฮาวผี
อย่าหลงว่าเป็นถั่วเด้อพริกเด้อ พริกจามเด้อ หนาว สิบกว่าองศา เที่ยงบ่ายจ้ะ
ตอนเช้าเหรอ สิบสองสิบสาม ยามอาบน้ำไปโรงเรียนเหรอเว้ย ควันจนออกโต
ควันจนออกโต้เลยบ่น้องดา
ควันลอยขึ้นมา
อืมหนาวครับ ท่านไขมันเขาช่วยได้บ่
เย็นเข่ากันซ้ำ
เย็นเข้ากันซ้ำนะ อืม บ่เผ็ดก็คือบ่เผ็ดเลย หวานจ้อยๆ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ ถ้าไผมาหาสติ๊กสติ๊กสิพากินแต่เมนูนี่แหละ ถ้าพออยากกินข้าวปุ้นซอน้ำปลาแดก มาเลย ติ๊กจะพาไปแซ่บ แต่ละร้านบ้านสติ๊กการันตีแซ่บทุกร้านจ้ะ เส้นเหนียวนุ่มน้ำปลาแดกแซ่บคู่ร้านเลย ผักเป็นต้นนึง
ลมแรงกว่าไปทะเลอีก
อืม เห็นลมคือต้นไม้สิหัก
<laughs> บ่ได้กินจักเทื่อ เส้นยาวโพด
มวนอยู่หันแหละแม่เนี่ย
อือ
มวนเขาโลด
ลองกินผักนี้
อืม ลองเบิ่งลูกแซ่บ ผักแป้นบ่มีรสชาติหยัง ไม่ได้กิน อืม เม็ดที่สี่ เป็นไง
แซ่บ
หืม
หอม
นั่น หอมแล้วกินผักแป้นมีประโยชน์ ก็อยู่หมวดพวกต้นหอมมาเลยลูก เม็ดที่ห้า โอ้เม็ดที่สี่เออเม็ดสี่ละ
<laughs>
ผักแต่แต่ละมื้อก็บ่ซ้ำกันจ้ะตามร้านข้าวปุ้น มื้อนี้กะหล่ำถั่วงอก บางมื้อก็ผักบุ้ง
บางเส้นมีข้าวผักกันจอง
อืม ถ้าเรามีผักไปเองก็ให้เพิ่นลวกให้ได้จ้ะ กินกับกินกับผักลวกเด้อจ้ะ เมนูข้าวปุ้นเนี่ยมันเข้ากัน กินฮอดน้องอิ๋วเมนูนี้ กินฮอดลูก กินได้คู่มื้อก็ได้บ่กินฮอดข้าว
คนเดียวสองโลก็ยังได้
อืม กินหยังเนี่ย เมนูลูกมักก็ขึ้นฮอด ผักมันน้องอันดา มือของน้ำยากบ มือในน้ำปลาแดก แซ่บคนละแบบ
มือใหม่เด้
หืม
แกงกะทิบ่
<laughs>
ถ่ายกินอยู่เด้
แกงไตปลาบ่
ใส่ปากก็ได้
อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่ พอแล้วหมดหาเม็ดแล้ว ซีดแล้ว
เผากี่เม็ด
สิบเอ็ด
นะ
ยังหก
เม็ดยาวปานว่าเสาไฟ
เบิ่งมึงเม็ด เบิ่งมึงเฮ็ดคือ
ยาวกว่านิ้วได้อีก
คืบนึง
พ่อไม่จามเลย
สะใจมาก หาเม็ดกับบ่แม่นเม็ดน้อยๆเด้อบัดนี้ เม็ดบักยาวนึบักใหญ่นึ ลึกลม หนาว บ่หนาวจิ
หนาว
หนาว น้องอันดาบ่มักใส่เสื้อแขนยาว กินอิ่มแล้วก็ตุ้มผ้าห่มอยู่อยู่เงินฮะ เสื้อแขนยาวน้องอันดาเด้นี่แม่เอามาใส่
ซื้อมาแต่บ่ใส่
อืม มาจากงานแล้วรถไฟ โอ้ขออภัยพี่น้อง ทดน้ำปลาแดกกับแบบนี้ อืม กินยำแดกอะ บ่แซ่บกะแซ่บยำนั่นเด้อขอบคุณเด้อ อืม จวดจวด เม็ดสุดท้ายนี่คือเพชรแท้ละน้องอันดา
<laughs> สะสมกันมา
กินไม่ได้บอกรู้เรื่องเลย ยกโปะ แซ่บ น้ำปลาแดกร้านนี่แซ่บอีหลีบ้านเราบดาจ้ะ แซ่บ ยอมรับเลยน้ำปลาแดกมันแซ่บอีหลีไปเมื่อกี้คนเต็มร้านเลย นั่งจนมือบ่อนสินั่งแต่สาวติ๊กมาซื้อมากินบ้านจ้ะไปนั่งกินในร้านก็ได้ แซ่บบ่น้องกันดา
ครับ
แซ่บเนาะติดใจเลยร้านนี้ไปกินหลายรอบแล้วจ้ะซื้อมากินหลายรอบแล้ว
เอาแถมผงชูรสพร้อม
เส้นก็เหนียว แถมทุกอย่าง <laughs> นัวคัก เอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายพาพี่น้องมาจ้วยข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกจ้ะ หรือข้าวปุ้นซาวเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า อีกคำนึง <laughs> พอๆกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า